รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับเจ้า Isuzu Mu-X ค่ะ ตัวท็อปสุดนะคะ 3.0 ขับ 4 Navigator ค่ะ ปี 2015 สีดำนะคะ ราคานะคะ วันนี้อ้อยมาทำโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะมาเฉลยท้ายคลิป แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไปดูรีวิวกันแบบรอบๆคันกันก่อนเลยค่ะ บริการดีๆนะคะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ ทางร้านของเราค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มากันที่กระจังหน้ากันก่อนเลยค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ2ชั้น สวยมากๆ คือกระจังหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีรอยหินกระเด็นใส่เลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะ พร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ยังมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเดิมนะคะ ไม่มีแบบรอยร้าวหรือรอยแตกเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเช่นกันค่ะ มากันที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ กับไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟที่ส่องสว่างตอนกลางวันนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ดีค่ะ มากันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สเปคโรงงานเลยค่ะ มากับตัวรถเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ สภาพยางถ้าถามส่วนตัวอ้อยนะ อ้อยว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะ แต่ถ้าลูกค้าที่ซีเรียสนะคะ ต้องการดอกยางที่หนามากๆ แล้วปีใหม่ๆเนี่ยอาจจะแนะนำว่าซื้อไปเปลี่ยนได้เลยค่ะ ถัดมากันที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะมีบันไดเสริมข้างมากับตัวรถด้วยนะคะ เวลาที่เราขึ้นรถจะช่วยให้เราขึ้นรถได้ง่ายขึ้น ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กนะคะ จะสามารถก้าวแล้วก็เหยียบขึ้นรถได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วคันนี้นะคะยังมีตัวแต่ง ตัวคิ้วกันศาสตร์มาด้วยค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์แล้วก็ตัว rack หลังคาค่ะ ช่วยยึดคือบางทีไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ มันก็สามารถยึดพวกกระเป๋าหรือว่า ทำจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแบบเอาไปไว้บนหลังคาได้นะคะ คันนี้นะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นแบบ smart keyless ค่ะ สามารถกดปุ่มล็อกแล้วปลดล็อกจากประตูได้เลยนะคะ สะดวกสบายไปอีกนะ มาดูกันที่แผงข้างเลยค่ะ แผงข้างนะคะจะเป็นหนังสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ กระจกออโต้1ฝั่งค่ะ central lock แล้วก็ตัวล็อกกระจกค่ะ สภาพเบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคันนี้มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยได้เลยค่ะ สภาพพวงมาลัยก็ใหม่ค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ มาดูกันที่น็อตประตูค่ะน็อตประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมานะคะ ประตูเดิมเลยค่ะ ไม่มีถูกไขถูกแกะนะเรามาต่อกันที่น็อตประตูด้านหลังนะคะ เช่นกันค่ะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมานะคะ น็อตประตูเดิมๆเลยค่ะ คันนี้นะคะอ้อยแจ้งว่าอ้อยมีการเคลียร์สีมานะคะ ทั้งคันนะเคลียร์สีทั้งคัน แต่เราการันตีโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวจะตามอ้อยไปดูโครงสร้างกันนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมเราแค่เก็บสีทั่วไปตามการใช้งาน เพราะว่าคือรถสีดำอะค่ะ ถ้าเราเก็บชิ้นเว้นชิ้นมันจะดูไม่สวยแล้วสีมันจะไม่เสมอกันนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างกันค่ะ นี่เลย โครงสร้างเดิมนะคะ เห็นเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะอาร์คสวยเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีการเคาะหรือว่าทำสีมากบทับแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยค่ะ โครงสร้างประตูด้านหน้าสวยๆเลยค่ะ มากันที่ประตูด้านหลังนะคะ เช่นกันค่ะ เป็นเบาะแผงข้างจะเป็นสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีครีมเช่นกันค่ะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ด้านหลังนะคะ ยังมีจอหลังมาอีกนะคะ เพื่อเวลาที่เราเปิดซีดีดูนะคะ เปิดการ์ตูนให้ลูกดูเดินทางต่างจังหวัดนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจออันนี้ได้เลยค่ะ คันนี้มีแอร์หลังมาด้วยนะคะ มีสวิตช์ควบคุมตัวแอร์หลังด้วยนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะ นี่เลยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยกลมนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าไม่มีการถูกเคาะถูกตัดต่อ ไม่มีการตะเข็บที่โดนกรีดหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ คันนี้รถสวยมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ รถ 7 ที่นั่งนะ Mu-X นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกราคาสบายกระเป๋านะคะ จะไปต่างจังหวัดจะเดินทางในกรุงเทพจะโดยสาร 6 คน 7 คนอ้อยว่ามันตอบโจทย์หมดเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ตามมาที่ส่วนท้ายรถนะคะ ท้ายรถนะคะ ดีไซน์มาสวยมากๆเนาะคือส่วนตัวอ้อยมีความรู้สึกว่าถ้าสีดำตัดกับสีเงิน มันดูสวยดี ดูสปอร์ต ดูหรูดีนะคะ ก็ไฟท้ายนะคะจะเป็นดีไซน์ออกมานี่คือขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เห็นชัดมากๆอ้อยว่าถ้าแบบเวลากลางคืนเหยียบเบรกหรือเปิดไฟเนี่ยเห็นรถได้ชัดแน่นอนนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นชุดแต่งเนาะสีเงินสีเทาๆนะคะ มากับตัวรถด้วยนะคะ ก็ดูสปอร์ตดีค่ะ คันนี้มีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวช่วยในการถอยรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะโหกว้างมาก นี่คือไอ้พับให้ดูนะ คือถ้าสมมติว่าเราพับเบาะอันนี้ไปด้วยนะคะ มันก็จะราบเลย สามารถเก็บของที่แบบเยอะมากๆได้ คือจริงๆไอ้ว่า MU-X กับ Fortuner เนี่ย ความกว้างพอๆกัน อันนี้แล้วแต่เลยว่าลูกค้าชอบดีไซน์แบบไหนนะคะ การดีไซน์ทั้งสองแบบใกล้เคียงกันหมดนะคะอรรถประโยชน์เหมือนกันเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเก็บช่องเก็บของมาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเปิดและปิดเก็บเข้าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างนะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะ ไม่มีการไข ไม่มีการแกะนะคะ เห็นได้เลยว่าเดิมนะคะ รับประกันฝาเดิมนะ ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะคะ ไม่มีการถูกชนมาจากด้านหลังแน่นอนค่ะ โอเค เรามากันที่ฝาถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งคนผู้โดยสารนะคะ เติมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ มากันต่อที่ประตู แผงข้างนะคะ ก็จะเป็นสีครีมตัดกับลายไม้สีน้ำตาลนะคะ สภาพแผงข้างคือใหม่มากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ ใช้งานได้อีกยาวๆ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ มาดูกันต่อที่โครงสร้างเลยนะคะ จะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ เรียงตัวสวยกลมนะคะ คันนี้การันตีค่ะ ไม่มีการถูกชนถูกกระแทกจากด้านข้างด้านหลังแน่นอนค่ะ ด้านหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีการตรวจสอบไปแล้ว แต่ว่าจะดึงให้ดูทุกบานเลย ทุกประตูเลยนะคะ เราก็ดูกันแบบชัดๆเลยเคลียร์ๆนะคะ โอเค มากันที่น็อตประตูค่ะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมาทำสีเช่นกันค่ะ การันตีนะคะ เดิมๆเลยค่ะ อันนี้มากันที่ประตูบานสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหนังสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ สภาพเบาะคนนั่งนะคะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ สีครีมเวลาอยู่บนรถมันดูโปร่งนะคะทำให้รถดูกว้างมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่คอนโซลเลยนะคะ สภาพคอนโซลใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ ตามอ้อยมาดูโครงสร้างนะคะ ประตูบานสุดท้ายนะคะ นี่เลยนะ โครงสร้างสวยๆนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยกลมนะ เห็นชัดๆเลยค่ะน็อตประตูนะคะน็อตประตู ไม่มีการถูกไขถูกแกะนะคะน็อตประตูสวยๆเลยค่ะ ประตูสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมาทำสีนะคะตอนนี้นะคะอ้อยมาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องแล้วนะคะห้องเครื่องของคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 177 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ สภาพห้องเครื่องนะคะ แห้งๆอ้อยยังเห็นสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบอยู่เลยอ่ะคือถือว่าใหม่มากๆเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะคะ ทุกอย่าง service ครบหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงนะคะ มีการไขออกมานะคะ น่าจะเป็นการแกะออกมาทำสีทั่วไปนะคะ เพราะว่าฝาเนี่ยจะเป็นฝาเดิมนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนเครื่องยนต์ตืดๆวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะคะ ฝั่งขวานะคะ มีการไขเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่บังโคลนนะคะ ไม่มีการถูกแกะนะคะ เดิมๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะ แผ่นเพจไม่ขยับนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะคันนี้การันตีว่าไม่มีโดนหน้ามาแน่นอน เพราะว่าถ้ามีการชนจากทางด้านหน้านะคะ จะต้องมีการไขตัวคานแล้วนะคะ แผ่นเพจจะต้องถูกแกะออกมาด้วยนะคะ การันตีได้เลยว่าแค่เคลียร์สีทั่วไปค่ะ งั้นเดี๋ยวไอ้จะไปสตาร์ทรถแล้วก็จะไปลองขับให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตามไว้เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Isuzu Mu-X แล้วนะคะ ภายในกว้างโอโถงนั่งสบายมากๆไว้ว่านั่งสบายไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนนั่งแล้วก็คนนั่งด้านหลังนะคะ ทุกคนนั่งสบายแน่นอนเพราะคันนี้คือกว้างมากๆ คือรถอ้อยว่าถ้าเป็นเบาะสีครีมอะค่ะ มันทำให้รถมันดูสว่าง แล้วเรารู้สึกว่ามันกว้างกว้างกว่ารถสีดำเนาะมันมีความรู้สึกแบบนั้นมันเหมือนว่าห้องสีขาวกับห้องสีดำอะไร feel ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ option นะคะ หน้าจอคันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะคะ มี SD card นะคะ สามารถเชื่อมต่อตัว Navigator ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีช่องเก็บของ คือบางคนอาจจะแบบเอาไว้เก็บเอกสารหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไว้บนนี้ได้เลย ช่องแอร์นะคะ ดีไซน์ออกมาเป็นแบบกลมๆ ก็ดูแปลกตาดีนะคะ ก็เป็นช่องแอร์สวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ 4นะคะขับ4นะคะสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะขับ4นะคันนี้ขับ4ลูกค้าหาอยู่นะคะโทรมานะคันนี้นะคะจะเป็นระบบแบบ push start ค่ะสามารถเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะอ้อยว่าภายในนะคะถือว่าใหม่มากๆค่ะเอาไปเนี่ยคือใช้งานได้เลยสภาพค่อนข้างใหม่ให้ประมาณ 80-90% นะคะในรถปี 15 นะก็กี่ปีอะ15 16 รถ 6 ปี สภาพแบบนี้นะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะหาอยู่โทรมานะคะโอเคเดี๋ยวอ้อยจะไปลองขับให้เพื่อนๆดูกันนะคะตามอ้อยไปเลยค่ะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะแอร์ก็จะเป็นโชว์แสดงผลแบบเป็นตัวเลขนะคะเป็นอุณหภูมิเลยนะคะ หน้าจอเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะหน้าจอแสดงผลเป็น touch screen นะคะแล้วก็เนี่ยมีระบบนำทาง Navigator อันนี้ก็คือรถเรานะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 91,340 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะวิ่งน้อยมากๆนะคะเอาไปใช้ได้อีกคือรถพวกเนี้ยอ้อยว่ามันค่อนข้างทนนะ Isuzu อะสามารถแบบใช้ได้อีกแบบนานมากๆแล้วก็ maintenance ถูกด้วยนะคะเพราะว่าอะไหล่ก็หาง่ายอะไหล่ก็ถูกนะคือ MU-X อะแอบพวงมาลัยหนักนะคือถ้าถามส่วนตัวเพราะว่าอ้อยอาจจะเป็นด้วยอ้อยเป็นผู้หญิงแรงอาจจะไม่ได้เยอะมากพวงมาลัยมันจะแอบหนักๆนิดนึงแต่ว่ามันเป็นทุกคันนะคือปกติคือเป็นสเปคคือเขาทำออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีรถสวนมานะ ไปต่อกันเลย ประมาณนี้ช่วงล่างถือว่าโอเคนะเดี๋ยวอ้อยดูช่วงล่างให้นะคะลองดูนะ อัตราเร่งดีนะคะติดอย่างเดียวคือเรามีความรู้สึกคืออ้อยรีวิวมาหลายๆคันแล้ว MU-X คือเป็นทุกคันคือพวงมาลัยมันอาจจะแอบหนักนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่รถมันใหญ่หรือเปล่าอันนี้อ้อยไม่มั่นใจนะแต่ว่าขับขี่ทุกอย่างปกติหมดนะคะ ลูกค้าอยู่ไหนสามารถซื้อได้เลยนะคะดูคลิปแล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ ยอดวิวเยอะๆอยากให้ยอด sub เยอะๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะเราก็พยายามทำคลิปดีๆมานำเสนอทุกคนนะคะหรือใครอยากให้อ้อยเอารถมารีวิวประมาณไหนประเภทไหนนะคะลองคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้นะถ้าอ้อยหารถมาได้อ้อยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆดูกันหรือเพื่อนๆอยากให้อ้อยแบบเปลี่ยนสไตล์การรีวิวเป็นประมาณไหนลองคอมเมนต์มาดูเพราะว่าบางทีเราก็อยากให้เพื่อนๆให้ทุกคนที่ดูติดตามเราอะค่ะ happy ที่สุดนะคะก็ลองดูนะ โอเคตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์นะคะร้านของเรานะคะอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะเข้าประตูที่4นะคะตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดเลยค่ะก็จะมีรถสวยๆนะคะจอดรอทุกท่านอยู่ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวนะคะ ช่วงล่างดี แอร์ดีนะคะ แอร์เย็น ทุกอย่างโอเคหมดเลยขับดีนะคะ ก็เดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูอ้อยรีวิวแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Isuzu ค่ะ Mu-X ปี 2015 นะคะ 3.0 Navigator ขับ 4 นะคะ ลูกค้าที่หารถขับ 4 อยู่นะคะ คันนี้เลย วันนี้นะคะ ราคาออกห้างถ้าอ้อยจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณล้านกลางๆนะคะ รู้ไหมคะวันนี้อ้อยขายเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้นเองประหยัดไปแบบครึ่งๆอะค่ะ เกินครึ่งด้วยซ้ำนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับสภาพแบบนี้โครงสร้างเดิมๆภายในสวยๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรมานะ โทรหาอ้อยได้เลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการนะคะ ลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.